ตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดันเจียนระดับวิหาร น่าจะเกิดความเปลี่ยนแปลงบางอย่างขึ้น ซูอวินพูด หลังจากครั้งก่อนที่เธอออกมาจากดันเจียนเชื่อมต่อได้ไม่นานดันเจียนเทพโภชนาก็เริ่มขยายขอบเขตการครอบคลุม ปกติแล้วดันเจียนนี้จะจับคนเข้าไปเพียงสิบคนต่อครั้งและส่วนใหญ่ก็สามารถผ่านออกมาได้พวกเราถึงไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงกลายเป็นดันเจียนสิบดาวได้ ตอนนี้ดูเหมือนว่าสาเหตุอาจเป็นเพราะมันจะค่อยๆกลืนกินพลังของดันเจียนระดับต่ำระหว่างการเติบโต ไม่ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ซ่งหมังขมวดคิ้วผู้เล่นที่เข้าไปในดันเจียนเทพโภชนาในช่วงแรกๆดูเหมือนจะผ่านด่านได้แต่จริงๆแล้วเป็นแค่ระเบิดควันที่ปีหยวนซิงจวินสร้างขึ้น ความจริงคือพวกนั้นตอนที่ออกมาจากดันเจียนก็ไม่ต่างอะไรกับศพเดินได้แล้ว อะไรนะ ซูอวินตกใจจนหน้าถอดสีแต่ฉันได้ยินมาว่าผู้เชี่ยวชาญหลายคนของกองปราบผีที่เมืองหลวงก็เคยเข้าไปแล้วก็ผ่านดันเจียนออกมาได้แม้แต่ฉินหยางที่อยู่อันดับหนึ่งของตารางแต้มสะสมทั่วประเทศก็เคยเข้าไปแล้ว ยังมีลูกชายของผู้อำนวยการใหญ่กองปราบผีก็เข้าไปหวังจะได้รางวัลจากดันเจียนนี้เหมือนกันหรือว่ารางวัลจากดันเจียนนี้มีปัญหา ไม่ใช่แค่รางวัลที่มีปัญหาเท่านั้น ซ่งหมังเองก็ไม่แน่ใจปัญหาจะเป็นแบบไหนเธอรู้เพียงว่าในชาติที่แล้วผู้เล่นที่เคยเข้าไปในดันเจียนเทพโภชนาถึงจะผ่านด่านได้ออกมาแต่สุดท้ายก็ต้องตายในเวลาไม่นาน ตอนนี้เองฉินหยางก็กำลังยืนอยู่ใกล้ๆได้ยินบทสนทนานี้พอดี สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันทีไม่ใช่แค่รางวัลมีปัญหาแล้วมันยังมีอะไรอีก ซ่งหมางมองเขาอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็สังเกตว่าร่างกายและพลังฝึกฝนของเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ที่ด้านหลังลำคอของเขากลับมีแถบกระดาษแต่อยู่ เป็นแถบกระดาษสีขาวยาวเท่านิ้วชี้บนแถบเขียนด้วยหมึกสีดำว่า นี่ใครเอามาแปะ ซ่งหมางชี้ไปที่แถบกระดาษหลังคอฉินหยางตอนเราอยู่ในหอระฆังฝันร้ายฉันไม่เห็นว่าหลังคอเธอมีแถบนี้เลยนะ แถบกระดาษอะไรของเธอ ฉินหยางเผลยกมือไปลูบคอแต่ก็สัมผัสไม่ได้ถึงอะไรเลย สำหรับเขารู้สึกเหมือนหลังคอโล่งๆไม่มีอะไรอยู่เลย ตอนนั้นเองสายตาของซูวินก็มองตามไปแล้วพูดว่าเธอไม่รู้จริงๆหรือว่าหลังคอมีแถบกระดาษหรือว่าใครแอบเอามาแปะเล่น แต่ฉันคลำแล้วไม่มีอะไรเลยนะหรือพวกเธอสมคบกันล้อฉันเล่น ฉินหยางรีบวิ่งเข้าไปในห้องน้ำส่องกระจกดูหลังคอตัวเอง แต่ไม่ว่าเขาจะดูยังไงก็ไม่เห็นกระดาษใดๆทั้งสิ้น ซ่งหมางกับซูวินก็เดินตามมาหยุดอยู่หน้าห้องน้ำ ซูวินกระซิบถามแถบนั้นมีชื่อฉินหยางเขียนไว้จริงๆงั้นเขาคืออันดับหนึ่งของประเทศแต่ทำไมเขาไม่เห็นแถบที่ติดตัวเอง หรือว่าเขาแกล้งทำเป็นไม่เห็น ซ่งหมางส่ายหน้าไม่มีเหตุผลอะไรให้ต้องแกล้งไม่เห็นหรอกน่าจะเป็นเพราะเขามองไม่เห็นจริงๆมีเพียงคนอื่นเท่านั้นที่มองเห็นได้และฉันคิดว่าแถบกระดาษนี้มีลักษณะเหมือนกระดาษวิญญาณในดันเจียน เธอหมายความว่าแถบกระดาษที่อยู่บนตัวฉินหยางมีส่วนเกี่ยวข้องกับดันเจียนเทพโภชนา ซ่งหมางพยักหน้า ซูวินพูดต่อถ้างั้นแถบนี้จะเป็นเหมือนยันหุ่นเชิดหรือเปล่าถ้าใช่แบบนี้พวกเทพก็สามารถควบคุมความเป็นความตายของผู้เล่นที่ผ่านดันเจียนได้สิ ไม่ใช่ยันหุ่นเชิด ซ่งหมางอธิบายมันควบคุมการกระทำไม่ได้แต่ควบคุมความเป็นความตายได้แน่นอนแถบกระดาษนี้อาจผูกพันตรงๆกับชีวิตของเขา เมื่อฉินหยางเดินออกมาจากห้องน้ำซ่งหมางก็บอกเขาลองใส่เสื้อที่มีปกสูงๆปิดแถบไว้อย่าให้ใครเห็นไม่งั้นอาจมีคนคิดไม่ดี คิดไม่ดีอะไรอีก ฉินหยางบ่นอย่างหงุดหงิดเพราะเขาถึงกับถอดเสื้อผ้าส่องกระจกทั้งตัวแต่ก็ไม่เห็นอะไรเลย ซ่งหมางนึกถึงเรื่องเล่าในชาติก่อนแล้วหัวเราะบางๆถ้ามีใครฉีกแถบกระดาษนี้ออกเธอก็อาจตายทันทีไง ฉินหยาง จะเวอร์ไปไหมนี่ สัววินมองแถบกระดาษที่หลังคอเขาแล้วถามซ่งหมางจริงสิฉันได้รับคำสั่งจากเมืองหลวงเขาเชิญกองปราบผีของเมืองเจียงให้ไปช่วยชะลอการขยายตัวของดันเจียนเทพโภชนาเธอจะไปด้วยไหม ไปสิ ซ่งหมางตอบตกลง หากดันเจียนเทพโภชนาเติบโตเป็นดันเจียนวิหารจริงเมืองหลวงทั้งเมืองก็จะสูญสิ้น แถมถ้ามันสามารถกระโดดข้ามพื้นที่ไปยังเมืองอื่นได้ก็ยิ่งเลวร้ายกว่าเดิม แต่ในขณะที่ซ่งหมางตัดสินใจไปซูวินกลับลังเล เธอถอนหายใจเราต้องไปจริงๆเหรอถ้าเราไปถึงแล้วดันเจียนเทพโภชนากลายเป็นระดับวิหารพอดีเราจะทำยังไง ตอนนี้เมืองเจียงเป็นเพียงที่เดียวที่ปลอดภัยที่สุดไม่มีดันเจียนไม่มีสิ่งอาถรรพ์ในเมืองทุกคนอยู่ได้อย่างสงบและเมืองก็กำลังฟื้นตัวขึ้นมา ฉันกลัวว่าถ้าเราออกไปอาจไม่มีวันได้กลับมาอีก จริงอยู่พวกเขาสามารถอยู่ที่นี่อย่างปลอดภัยได้อีกพักใหญ่แต่จะเป็นไปตลอดไปไม่ได้ หลบได้ชั่วคราวแต่หลบได้ทั้งชีวิตงั้นหรือ ซ่งหมางพูดเสียงแน่วแน่ เธออาจไม่ต้องไปเมืองเจียงยังต้องพึ่งพาเธอในการสร้างใหม่แต่ฉันต้องไปหากรอให้ดันเจียนเทพโภชนาโตเป็นระดับวิหารแล้วกระโดดมาที่เมืองเจียงทุกสิ่งที่เราทำมาก็จะสูญเปล่า สู่วินขมวดคิ้วและคุณชายเล่าทำไมเขาไม่กลับมากับพวกเธอจากเมืองไหเฉิงถ้าเขาไปกับเธอที่ดันเจียนเทพโภชนาฉันจะสบายใจกว่านี้ ตอนนี้ไม่ใช่แค่ตัวเธอเองที่ไม่กล้าไป เธอยังไม่มั่นใจให้ซ่งหมางไปด้วย ซ่งหมางไม่ตอบแต่ถามกลับแทนแล้วพวกที่เมืองหลวงคาดการณ์ไหมว่าหมอกสีเทาของดันเจียนเทพโภชนาจะใช้เวลากี่วันกว่าจะคลุมทั้งเมือง สิบวัน ซูอวินตอบ จากความเร็วตอนนี้คงใช้เวลาประมาณสิบวันถึงจะคลุมทั่วทั้งเมืองพวกเขาเลยร้อนใจมากถึงแม้จะมีปัญหากับเราแต่ก็ยังส่งคำร้องขอความช่วยเหลือมาที่เมืองเจียง ไม่ใช่แค่เมืองเจียงนะเมืองอื่นๆก็ได้รับด้วยแต่ฉันเดาว่าคงไม่มีใครกล้าไปเมืองหลวงตอนนี้หรอก ซ่งหมางพยักหน้างั้นฉันจะรอสองวันก่อนค่อยออกเดินทางเผื่อเขากลับมา เธอหมายถึงคุณชายใช่ไหม ใช่ หลังคุยจบกับซูวินซ่งหมางก็ออกจากเขตปลอดภัยไปยังโรงละครโอเปร่า ช่วงที่เธอไม่อยู่เอี้ยนเจ๋อก็จัดให้มีคนเข้าไปทำงานในโรงงานกระดาษเพิ่มทำให้การผลิตอาวุธร้อนกระดาษเร็วขึ้นมาก ส่วนระเบิดนิวเคลียร์กระดาษที่เธอสัญญาไว้กับเทพพระตรีและเทพกลางวันเธอยังไม่รีบทำเพราะยังมีสำรองอยู่ ซ่งหมางตรวจสอบการผลิตล่าสุดในโรงงานแล้วก็เอาของบางส่วนกลับไป แต่พอเตรียมจะกลับบ้านก็ได้รับข้อความจากเทพราตรี ตอนนี้อยากเจอเธอทันที ซ่งหมางแปลกใจจึงส่งข้อความกลับไปนายช่วยเขาออกมาได้แล้วเร็วขนาดนั้นเลย จบตอน ตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง หรือว่าย้อนกลับไปก่อนวันสิ้นโลก เทพราตรีไม่ตอบคำถามของซ่งหมางเพียงแต่ถามกลับว่าตอนนี้เธอสะดวกให้ฉันไปหาเลยไหม ซ่งหมางจึงรอเขาอยู่ที่โรงละครโอเปร่าไม่นานประมาณห้านาทีเทพราตรีก็มาถึงแล้วยื่นกล่องไม้เล็กๆให้เธอ คุณหนูซ่งนี่คือของที่คุณชายฝากมาให้ นี่มันอะไร ซ่งหมางรับกล่องมาดูกล่องมีขนาดแค่ฝ่ามือผู้ใหญ่แต่ฝาดันมีตัวล็อกแปลกประหลาดทำให้เปิดไม่ได้ง่ายๆของขวัญ เทพราตรีบอกเป็นของขวัญจากคุณชาย แล้วกุญแจล่ะ เทพราตรีส่ายหัวไม่มีให้เขาบอกว่ากุญแจอยู่กับเธออยู่แล้วหา ซ่งหมางพลิกไปพลิกมาอยู่นานก็ยังหาวิธีเปิดไม่ได้ เขาไม่เคยให้กุญแจอะไรฉันนี่หรือว่าเขาจำผิดและตัวเขาล่ะ ยังอยู่ในนรก เทพราตรีถอนหายใจจริงๆฉันตั้งใจจะพาเขาออกมาแต่เขาไม่ยอมเขาบอกว่าถ้าออกไปจะยิ่งสร้างปัญหาเลยแค่ฝากของชิ้นนี้มาให้ และเขาจะมีอันตรายหรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่มี เมื่อได้ยินดังนั้นซ่งหมางก็เบาใจลงเล็กน้อย โอเคงั้นฉันรับไว้ก่อนไว้ค่อยหาทางเปิดทีหลัง เธอคิดถึงสถานการณ์ของเซี่ยจินจือคงไม่สามารถมาช่วยเธอที่ดันเจี้ยนเทพโภชนาได้ ดังนั้นก็ต้องไปเพียงลำพัง หลังส่งของเรียบร้อยเธอก็มอบระเบิดนิวเคลียร์กระดาษให้หนึ่งลูกแล้วเทพราตรีก็จากไป ซ่งหมางพักอยู่ที่เมืองเจียงอีกสองวันก่อนออกเดินทางไปเมืองหลวงโดยนั่งบนพรมเหาะของฉินหยาง ครั้งนี้เธอไม่ได้พาใครไปด้วยแม้แต่เซียวจวินเจ๋อก็ให้คงอยู่ที่เมืองเจียงหากเธอเอาชนะดันเจี้ยนเทพโภชนาไม่ได้อย่างน้อยเธอยังมีโอกาสหนีเข้าปราสาทโบราณแต่คนอื่นๆไม่มีที่พึ่งอาจต้องตายกันหมด ในเมื่อทุกคนเริ่มมีชีวิตสงบสุขที่เมืองเจียงแล้วเธอไม่จำเป็นต้องพาใครไปเสี่ยงด้วย ส่วนฉินหยางเขาอยากรู้ให้ได้ว่าแถบกระดาษที่หลังคอตนคืออะไรจึงร่วมทางไปด้วย บนพรมเหาะฉินหยางเป็นคนขับส่วนซ่งหมางนั่งด้านหลังมือยังคงพลิกกล่องไม้ที่เซี่ยจินจือมอบให้อยู่ไม่วาง ฉินหยางเหลือบมองแล้วอดบ่นไม่ได้อย่าเอาแต่จ้องกล่องไม้ไร้สาระนั่นเลยเราใกล้ถึงเมืองหลวงแล้วนะฉันพยายามติดต่อพวกกองปราบผีที่นั่นแต่ติดต่อใครไม่ได้เลย ทั้งๆที่ไม่นานก่อนหน้านี้พวกเขายังส่งข้อความขอความช่วยเหลือออกมาอยู่แท้ๆซ่งหมางมองไปยังท้องฟ้าเหนือเมืองหลวงสายตาเคร่งขรึมแปลว่าดันเจี้ยนวิหารกำลังจะเกิดขึ้นแล้วหรือบางทีอาจจะเหนือกว่าดันเจี้ยนวิหารเสียอีก อะไรนะเหนือกว่าดันเจี้ยนวิหารมันมีระดับแบบนั้นด้วยเหรอ ซ่งหมางไม่ได้ตอบเพราะเธอเห็นแล้วว่าหมอกสีเทาเหนียวหนืดกำลังปกคลุมเมืองด้วยความเร็วที่ตามองเห็นได้ แม้ภายในหมอกยังมองเห็นตึกสูงและถนนกว้างอยู่บ้างแต่กลับไม่มีผู้คนเลยสักคน ทั้งเมืองหลวงกลายเป็นเมืองร้างไร้ชีวิตชีวา ฉินหยางเหลือบตามองตามสายตาของเธอก็อดสะดุ้งไม่ได้ทำไมไม่เห็นคนเลยชาวเมืองหายไปหมดในพริบตาแบบนี้ได้ยังไงเป็นไปไม่ได้ ขาดคำเสียงเย็นเยียบคุ้นเคยก็ดังขึ้นพร้อมกลิ่นธูปหอมอบอวล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดันเจียนเทพโภชนา แต่คราวนี้เสียงนั้นไม่ได้กล่าวถึงกฎการผ่านด่านแม้แต่น้อย พร้อมกันนั้นหมอกสีเทาก็พุ่งเข้าหาซ่งหมางและฉินหยางทั้งคู่หมดสติในทันที เมื่อสติซ่งหมางกลับคืนมาอีกครั้งเธอพบว่าตัวเองยืนอยู่กลางเมืองแห่งหนึ่ง ถนนและอาคารรอบข้างช่างคุ้นตาอย่างยิ่งมันเหมือนกับถนนใกล้บ้านในเมืองเจียงทุกประการราวกับเธอย้อนเวลากลับมา นี่มันทำไมถึงคุ้นตาแบบนี้ฉันไม่ใช่อยู่ที่เมืองหลวงเหรอ ขณะกำลังสงสัยผู้คนมากมายก็เดินสวนผ่านเธอไปบ้างถือกระเป๋าบ้างหิ้วข้าวกล่องบ้างแบกคอมพิวเตอร์เดินเร่งรีบราวกับกำลังไปทำงาน แต่โลกถึงการวิบัติมานานแล้วใครจะยังไปทำงานในตึกสำนักงานอีก นี่มันก่อนวันสิ้นโลก ความสงสัยยิ่งก่อตัวเธอเงยหน้ามองท้องฟ้าเห็นเพียงความมืดมัวแบบวันสิ้นโลกไม่มีแสงอาทิตย์จ้า ไม่ใช่แน่ๆฉันยังอยู่ในดันเจียนเทพโภชนาจะย้อนกลับมาก่อนวันสิ้นโลกได้ยังไง ซ่งหมางขมวดคิ้วสำรวจถนนอย่างละเอียดแล้วเดินเข้าไปในตึกพักเก่าที่คุ้นเคย ขณะที่เธอกำลังจะขึ้นบันไดก็เจอซ่งเหวินฉีกำลังเดินลงมา หมางหมางทำไมยังอยู่ที่นี่เธอจะไปฝึกงานไม่สายหรือไง ซ่งหมางยืนนิ่งมองเธอไม่พูดอะไร แม่ ไม่ใช่อยู่ในปราสาทโบราณหรือ ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ เมื่อเห็นเธอยืนอึ้งๆซ่งเหวินฉีก็จับแขนเธอออกไปข้างนอกไปเถอะเดี๋ยวฉันขับรถไปส่งที่บริษัทฝึกงานวันแรกอย่าให้สาย แม่ฉันไม่ต้องฝึกงานหรอก ซ่งหมางสะบัดมือออกในบัญชีฉันมีห้าล้านล้านหยวนวิญญาณใช้ทั้งชาติก็ไม่หมด พูดอะไรของลูกเงินวิญญาณนั่นมันเงินของคนตายน่าจะเอามาใช้ได้ยังไง ซ่งเหวินชีเอามือแตะหน้าผากเธอตรวจว่าไม่ได้มีแค่ก่อนจะลากเธอขึ้นรถ เลิกพูดไร้สาระรีบไปฝึกงานก่อนบริษัทนี้ติดอันดับโลกเลยนะเธอแย่งตำแหน่งมาได้ยากเย็น อย่าพลาดเด็ดขาด ซ่งหมางถูกจับนั่งรถโดยไม่ขัดขืน ระหว่างทางเธอมองถนนและผู้คนรอบนอกพลางใช้วิธีพิเศษติดต่อซ่งเหวินฉีอีกคนที่อยู่ในปราสาทโบราณคำตอบคือเธอกำลังนอนกลางวันอยู่ คนที่ขับรถอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ซ่งเหวินฉีแน่นอนแต่ก็ไม่ใช่สิ่งอาถรรพ์เช่นกัน ถ้าอย่างนั้นคืออะไรกันแน่ ทำไมดันเจียนเทพโภชนาต้องสร้างโลกที่เหมือนความทรงจำก่อนวันสิ้นโลกของเธอขึ้นมา และตั้งแต่เข้ามาเธอก็ไม่เห็นฉินหยางหรือผู้เล่นเมืองหลวงคนอื่นเลย ที่นี่มีเพียงเธอคนเดียวหรือและคนอื่นๆหายไปไหน กำลังครุ่นคิดรถก็มาถึงหน้าบริษัทซ่งเหวินชีจอดรถแล้วหันมาพูดหมางหมางลงรถสิเหลืออีกห้านาทีก็จะสายแล้วนะ ซ่งหมางกลับจ้องมองเธอเงียบๆเพราะเธอเห็นว่าที่ด้านหลังคอของซ่งเหวินชีก็มีแถบกระดาษติดอยู่ บนแถบเขียนตัวอักษรสามตัวแต่ไม่ใช่คำว่าซ่งเหวินฉี เธอไม่ใช่แม่ของฉัน ซ่งหมางพูดเสียงเรียบก่อนจะโน้มตัวไปฉีกแถบกระดาษนั้นออก จบตอน ตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ฉันเป็นคนบาปแต่ดีกว่าที่พวกเธอเป็นศพ เมื่อแถบกระดาษหลังคอของซ่งเหวินฉีถูกฉีกออกไปร่างของเธอก็กลายเป็นรูปปั้นหินที่แตกร้าวทีละเส้นก่อนจะแตกละเอียดกลายเป็นกองก้อนกรวดเล็กๆร่วงลงเต็มเบาะคนขับ กรุ้งกริ้ง นี่ตายแล้วเหรอ ซ่งหมางจ้องกองหินด้วยความประหลาดใจไม่คิดเลยว่าผลของการฉีกกระดาษจะเป็นแบบนี้เธอเดาไว้ว่าอย่างน้อยซ่งเหวินฉีปลอมน่าจะเผยโฉมแท้จริงออกมา เธอก็มองแถบกระดาษในมือบนนั้นเขียนว่าเฉินลี่เหมย เธอคือเฉินลี่เหมยแต่ทำไมถึงต้องปลอมเป็นแม่ฉันแล้วนี่มันเป็นคนหรือเป็นผีกันแน่ ซ่งหมางนึกถึงแถบกระดาษหลังคอของฉินหยางที่เขียนชื่อตัวเองเอาไว้แปลว่าซ่งเหวินฉีปลอมก็คือผู้เล่นชื่อเฉินลี่เหมยซึ่งน่าจะเคยเข้าไปในดันเจียนเทพโภชนาสิบดาวมาก่อน นั่นหมายความว่าผู้เล่นที่เคยผ่านด่านดันเจียนนี้เมื่อตกกลับเข้ามาอีกครั้งจะกลายเป็น เอ็น พี ซี ของดันเจียน ที่แท้ซูวินดาวถูกจริงๆตอนอยู่ที่เมืองเจียงเธอยังไม่เชื่อว่าจะเป็นยันหุ่นเชิดอะไรแบบนั้นเพราะในชาติก่อนผู้เล่นเหล่านี้ต่างก็ตายอยู่นอกดันเจียนหมด แต่ตอนนี้ดันเจียนเทพโภชนามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทำให้หน้าที่ของแถบกระดาษเปลี่ยนไปด้วย เฉินลี่เหมยถูกควบคุมให้แปลงกายเป็นซ่งเหวินฉีเพื่อเข้ามาใกล้ชิดเธอ คิดจะให้ฉันตายใจว่ากลับมาช่วงก่อนวันสิ้นโลกและหมดกำลังใจสู้ต่อหรือไง ซ่งหมางหัวเราะเย็นแล้วผลักประตูรถลงมายืนบนถนน เมื่อมาถึงหน้าอาคารบริษัทเธอก็เจอเจ้านายเก่าสมัยก่อนวันสิ้นโลกเขามองเธอด้วยสายตาตำหนิฝึกงานวันแรกยังมาสายอีกไม่เห็นใส่ใจงานเลยนะ ก็ยังมีเวลาอีกตั้งสองนาทีไม่ใช่เหรอ ตอนซ่งเหวินฉีปลอมพูดว่าเหลืออีกห้านาทีมาจนถึงตอนนี้เพิ่งผ่านมาเพียงสองนาทีเอง ฝึกงานวันแรกควรมาก่อนเวลาถ้ามาสายก็แปลว่าเธอไม่เห็นค่ากับงานนี้เอาเถอะฉันไม่อยากเอาเรื่องกับเด็กไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงรีบเข้าไปลงทะเบียนซะ ตอนเดินผ่านเขาซ่งหมางก็เห็นว่าหลังคอของเขาก็มีแถบกระดาษเช่นกัน เพียงแต่ชื่อบนกระดาษไม่ใช่ชื่อเจ้านายคนนั้นแต่เขียนว่าจี้ริเฟิง ชื่อนี้เธอรู้จักเป็นอย่างดีจี้ริเฟิงคือผู้อำนวยการใหญ่แห่งกองปราบผีเมืองหลวงและยังเป็นพ่อของฉันเหรินด้วย ซ่งหมางหยุดก้าวยกมือขึ้นหมายจะฉีกกระดาษนั้นออก เธอจะทำอะไร จี้ริเฟิงรู้สึกได้ทันทีรีบถอยไปสองก้าว ซ่งหมางยิ้มบางท่านผู้อำนวยการใหญ่หลังคอท่านมีอะไรติดอยู่ฉันก็แค่จะช่วยเอาออกให้ หลังคอฉันจะมีอะไรได้ยังไง เขารีบยกมือคลำแต่ก็ไม่เจออะไรเลย ทันใดนั้นเขาเพิ่งสังเกตได้ว่าซ่งหมางเรียกเขาว่าผู้อำนวยการใหญ่ใบหน้าก็เปลี่ยนสีทันทีเธอมองออกแล้วงั้นเหรอ จี้รุ่ยเฟิงตะลึง ใช้กล้องมือถือส่องดูก็ไม่เห็นสิ่งผิดปกติใดๆทั้งที่นี่คือไพ่ผีระดับยมราชที่ใช้เปลี่ยนรูปลักษณ์ต่อให้เธอก็มีไพ่ระดับยมราชแต่ก็น่าจะมองไม่ทะลุได้ แล้วเธอมองออกได้อย่างไร ซ่งหมางถามตรงๆแปลงกายมาใกล้ฉันมีเป้าหมายอะไรกันแน่ จี้รุ่ยเฟิงอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนเอ่ยในเมื่อถูกเธอมองออกแล้วฉันก็ไม่อ้อมค้อมหรอก ตอนนี้ไม่มีใครออกไปจากดันเจียนนี้ได้เว้นแต่เธอจะยกเอาเงินวิญญาณทั้งหมดจากธนาคารสวรรค์มายกให้ผู้สร้างดันเจียนวิหารนี้มนุษย์เราถึงจะยังเหลือทางรอดสักเส้นหนึ่ง ซ่งหมางหัวเราะเย็นทำไมต้องให้ฉันยกสมบัติทั้งหมดออกมาเพื่อมนุษย์พวกเธอไม่มอบออกมาบ้างล่ะ พวกเราก็ไม่มีมากพอเทพเจ้าพวกนั้นไม่สนใจหรอกเขาเรียกชื่อเจ้าโดยตรง ซ่งหมางคลี่ยิ้มเย็นครั้งที่แล้วตอนฉันเข้าไปในดันเจียนเชื่อมต่อก็ให้ปีหยวนซิงจวินไปตั้งเยอะแล้วไม่ใช่เหรอตอนนี้ยังอยากได้ทั้งหมดอีกช่างโลภเสียจริง ไม่อยากให้ก็ต้องให้ จี้รุ่ยเฟิงตวาดที่เราเข้ามาใกล้เธอก็เพื่อหวังให้เธอยอมมอบให้โดยสมัครใจแต่ถ้าไม่เทพเจ้าก็มีวิธีอื่นบังคับให้เธอต้องยกออกมา ยิ่งไปกว่านั้นคราวนี้ไม่ใช่ปีหยวนซิงจวินคนเดียวที่เล็งเจ้าแต่มีเทพองค์อื่นร่วมด้วยถึงทำให้ดันเจียนเทพพชนาโต้เปลวผิดปกติเป้าหมายก็คือกักขังเจ้าไว้ที่นี่แล้วแบ่งกันสมบัติของเจ้า ในเมื่อเจ้ามาเมืองหลวงแล้วยังไงก็ไปไหนไม่ได้งั้นก็ยกออกมาเสียเธออย่างน้อยยังพอมีความหวังให้มนุษย์รอดบ้าง ซ่งหมางหัวเราะเรียกว่าความหวังมันเรียกว่าเอาโอกาสรอดของตัวเองไปทิ้งเสียมากกว่าเธอคิดหรือว่าพอฉันยกสมบัติออกมาแล้วเทพเจ้าจะปล่อยพวกเราฉันเชื่อเลยว่าวินาทีถัดไปหลังจากยกให้ทุกคนในดันเจี้ยนนี้จะตายเกลี้ยงเธอเป็นถึงผู้อำนวยการใหญ่กองปราบผียังคิดได้ง่ายๆขนาดนี้ แท้จริงแล้วจี้รุ่ยเฟิงก็ไม่ได้คิดซื่อหรอกเพราะคนที่ต้องเสียสละคือซ่งหมางไม่ใช่เขาถ้าได้แม้เพียงโอกาสเล็กน้อยเขาก็ยอมกดดันเธอ ยังไงซะก็ยังดีกว่านั่งรอความตายเฉยๆจี้รุ่ยเฟิงแค่นเสียงทั้งหมดมันเป็นพระเจ้าก็พระเจ้าทำลายดันเจียนไปมากมายแถมยังครอบครองเงินวิญญาณมหาศาลพวกเทพจึงจับตามองและร่วมมือกันสร้างดันเจียนนี้ขึ้นมาทำให้เมืองหลวงต้องเจออาหายนะถ้าไม่ใช่พระเจ้าเรื่องแบบนี้คงไม่เกิดขึ้นเจ้าคือคนที่ต้องรับผิดชอบต้องช่วยเมืองหลวง ถ้าฉันไม่ช่วยล่ะ งั้นเจ้าก็คือคนบาป ทันทีที่คำพูดนี้ดังขึ้นซ่งหมางก็พบว่าผู้คนบนถนนทั้งหมดหยุดก้าวแล้วหันมามองเธอพร้อมกัน ทุกคนต่างมีแถบกระดาษติดหลังคอพวกเขาคือผู้เล่นเมืองหลวงที่เคยผ่านดันเจียนเทพพชนา เหล่านี้คือตัวท็อปของประเทศทั้งอันดับสูงในตารางแต้มและความสามารถล้วนแข็งแกร่งที่สุด หากทั้งหมดต้องตายในดันเจียนนี้กำลังของมนุษย์จะหดหายอย่างน่ากลัว จี้รุ่ยเฟิงมองเธอด้วยแววตาเย็นชาวันนี้มีแค่สองทางยกสมบัติทั้งหมดให้เทพเจ้าเพื่อแลกให้พวกเขาออกไปจากเมืองหลวงหรือไม่ก็ให้พวกเราจัดการกับเจ้าคนบาปด้วยตัวเอง พลังสังหารพวยพุ่งออกจากทุกคนแววตาเต็มไปด้วยความเป็นศัตรู พวกเขาลืมไปแล้วว่าซ่งหมางก็คือมนุษย์เหมือนกันและลืมไปว่าเธอคือคนที่พยายามทำลายดันเจียนเพื่อคืนพื้นที่ปลอดภัยให้มนุษยชาติ ซ่งหมางสบตาพวกเขาอย่างเย็นชาจะว่าฉันเป็นคนบาปก็ยังดีกว่าพวกเธอที่กลายเป็นศพพวกเธอเข้าใจบ้างไหมต่อให้ไม่มีฉันดันเจียนก็จะพรากชีวิตพวกเธออยู่ดี พวกเธอถูกทำให้เป็นหุ่นเชิดของเทพเจ้าแล้วยังจะมาร้องตะโกนฆ่าฉันอีกมันจะมีประโยชน์อะไรไม่ดีกว่าหรือที่จะรีบกลับไปบอกลาครอบครัวไว้แต่เนิ่นๆใบหน้าของทุกคนเปลี่ยนสี พวกเรายังยืนอยู่ตรงนี้ดีๆจะตายได้ยังไงแค่เธอยกสมบัติออกมาทุกคนก็จะรอดแล้ว มีเสียงตะโกนออกมา ถัดจากนั้น ซ่งหมางก็ปรากฏตัวขึ้นเงียบๆด้านหลังของเขาก่อนจะฉีกแถบกระดาษที่หลังคอออก จบตอน ตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ตอนจบหนึ่ง เก้าทวยเทพร่วมมือ ท่ามกลางสายตาของผู้คนร่างผู้เล่นคนนั้นพลันกลายเป็นรูปปั้นหินเต็มไปด้วยรอยร้าว กรุ้งกริ้ง รูปปั้นแตกละเอียดกลายเป็นกองก้อนหินกระจายเต็มพื้นตัวเขาหายไปสิ้น ทุกคนที่อยู่รอบข้างพากันตกตะลึง เขาเป็นอะไรไป ซ่งหมางทำอะไรนะ ทำไมถึงกลายเป็นหินทั้งๆที่เธอไม่ได้ใช้ไพ่ผีหรือคาถาเลยแปลกเกินไปแล้ว ซ่งหมางยกแถบกระดาษในมือขึ้นให้ดูฉันก็แค่ดึงสิ่งที่เทพเจ้าควบคุมเขาออกมาเท่านั้นเองพวกเธอก็มีแถบกระดาษแบบนี้ติดอยู่แต่พวกเธอมองไม่เห็นกันเองจะมีเพียงคนที่ไม่ถูกควบคุมเท่านั้นที่มองเห็นได้ ถ้าไม่เชื่อก็หาคนที่ไม่เคยเข้าดันเจี้ยนเทพโภชนาสิบดาวมาลองดูสิตอนนี้ในเมืองหลวงยังมีผู้เล่นที่ไม่เคยเข้าไปมาก่อน เธอหันมองไปที่จี้รุ่ยเฟิง เห็นแก่ที่นายเป็นศพไปแล้ว ฉันก็จะไม่ถือสากับศพหรอก ไม่ฉันยังไม่ตาย จี้รุ่ยเฟิงตาแทบถลนไม่ยอมรับสิ่งที่เห็นตรงหน้าต้องเป็นเพราะเธอทำอะไรแน่ๆเขาถึงกลายเป็นหินพวกเราแม้จะเข้าไปในดันเจี้ยนเทพโภชนาแต่ก็ผ่านออกมาได้ไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ยังไม่เชื่ออีกหรือ ซ่งหมางย่างเท้าเข้าไปใกล้งั้นก็ดีเดี๋ยวฉันช่วยฉีกแถบกระดาษให้นายเองกองปราบผีมีหน้าที่ปกป้องมนุษย์แต่นายผู้อำนวยการใหญ่กลับถูกเทพควบคุมแบบนี้ไม่มีความหมายจะอยู่ต่อแล้ว แม้ปากจะพูดว่าไม่เชื่อแต่พอเธอเดินเข้ามาใกล้จี้รุ่ยเฟิงกลับรีบถอยห่างพลางยกมือปิดท้ายทอยตนเองไว้แน่น ซ่งหมางเพียงยิ้มเย้ยไม่คิดจะฉีกออกจริงๆต่อให้ไม่ฉีกเขาก็ไม่ใช่มนุษย์อีกแล้วเป็นเพียงหุ่นเชิดของเทพเจ้าเท่านั้น ผู้เล่นคนอื่นเริ่มตระหนักว่าตัวเองก็มีแถบเช่นกันจึงขอให้คนรอบตัวช่วยดูแต่ผลคือเกือบทั้งหมดต่างก็เป็นหุ่นเชิดเหมือนกันไม่สามารถมองเห็นอะไรได้ ถ้าซ่งหมางไม่ได้โกหกแสดงว่าเรามองไม่เห็นเพราะพวกเราล้วนเป็นหุ่นเชิดแล้วมีเพียงคนที่ไม่ใช่หุ่นเชิดเท่านั้นที่ดูออก งั้นเราต้องหาทางออกไปหาคนอื่นให้ดูแต่สภาพแวดล้อมในดันเจี้ยนนี้เราเลือกเองไม่ได้เลย ไปดูที่วิหารเถอะตอนนั้นฉันเจอห้องนิรภัยในวิหารแล้วก็ถูกส่งมาที่นี่ ทุกคนจึงพากันตรงไปยังทิศทางของวิหารโดยไม่สนใจซ่งหมางอีก ซ่งหมางมองตามหลังพวกเขาแล้วจึงก้าวตามไปเช่นกัน เมื่อครูจี้ริเฟิงบอกว่าเทพองค์อื่นๆก็ร่วมมือด้วยถึงทำให้ดันเจี้ยนขยายตัวรวดเร็วแต่ที่นี่กลับมีเพียงวิหารเดียวเทพทั้งหมดน่าจะรวมตัวอยู่ในนั้น ระหว่างทางเธอหยิบโทรศัพท์กระดาษติดต่อฉินหยางแต่ข้อความส่งไม่ออกมีเพียงสัญลักษณ์ตกใจสีแดงแสดงขึ้นมา เธอเงยหน้ามองฟ้าคราวนี้เทพเจ้าทั้งเก้าร่วมมือกันถึงขั้นปิดกั้นสัญญาณของยมโลกไม่แปลกที่ก่อนหน้านี้ติดต่อผู้เล่นในเมืองหลวงไม่ได้เลย เมืองหลวงยังมีคนอยู่อีกมากแต่บริเวณที่เธออยู่มีเพียงพวกหุ่นเชิดเธอไม่รู้ว่าผู้เล่นที่เหลือถูกส่งไปไหน จนกระทั่งเธอเดินมาถึงวิหาร ประตูใหญ่เปิดอยู่ข้างในไม่มีรูปเคารพเทพเจ้ามีเพียงประตูดำเก้าบาน ประตูทั้งเก้าบานเหมือนถูกสลักไว้บนผนังไม่มีลวดลายใดๆผู้เล่นที่มาก่อนหน้าต่างพากันคุกเข่ากราบกรานขอความเมตตาจากเทพ แต่เทพไม่ตอบสนอง บางคนหวาดกลัวจนโมโหคว้าอาวุธทุบใส่ประตูดำ ทันใดนั้นบนบานประตูก็ปรากฏร่างเลือนรางสีทองแสงทองสาดลงบนผู้ที่ทุบตีการเคลื่อนไหวของพวกเขาก็หยุดชะงักเหมือนกดปุ่มหยุดเวลา ครู่หนึ่งแสงทองหายไปพวกเขาก็ยืนอยู่ตรงที่เดิมสีหน้าสงบลง ร่างนี้ไม่เลวทีเดียว ตรงประตูกลางจี้รุ่ยเฟิงหันกลับมามองมือของตนด้วยแววตาตื่นเต้น ซ่งหมางสังเกตเห็นว่าแถบกระดาษที่หลังคอเขาหายไปแล้วราวกับไม่เคยมีอยู่ ไม่เพียงเขาแม้แต่ผู้เล่นที่ถูกแสงทองครอบคลุม แถบหลังคอก็หายไปเช่นกันพวกเขามองร่างกายของตัวเองด้วยสายตาแปลกใหม่ราวกับเพิ่งได้ใช้ร่างกายนี้เป็นครั้งแรก แต่ผู้เล่นที่ยังคุกเข่าอยู่กับพื้นแถบกระดาษยังคงอยู่ จี้รุ่ยเฟิงเงยหน้ามองรอบข้างเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นร่างพวกเจ้าก็ใช้ได้พอถูไถไปก่อนไม่เหมาะก็เปลี่ยนใหม่ได้อยู่ดีข้าบอกแล้วดันเจียนที่ข้าสร้างมีประโยชน์ที่สุดสามารถบรรลุเป้าหมายได้เร็วที่สุด เสียงของเขาไม่ใช่เสียงเดิมอีกต่อไปแต่เป็นเสียงของปีหยวนซิงจวิน อีกด้านร่างชายหนุ่มอีกคนกลับส่งเสียงผู้หญิงออกมา ร่างผู้ชายสกปรกนี่ข้าไม่ชอบ สายตาของเขาจ้องไปที่ซ่งหมางมุมปากยกยิ้มข้าต้องการร่างของนาง จี้รุ่ยเฟิงก็หันมามองเช่นกันนั่นลำบากหน่อยนางไม่ได้มีค่าความชั่วร้ายสะสมและไม่เคยผ่านดันเจียนเทพโภชนาสิบดาวพวกเราไม่สามารถเข้าสิงร่างนางได้โดยตรง แต่ตอนนี้นางก็เข้ามาแล้วไม่ใช่หรือถ้าพวกเราเก้าคนยังจัดการไม่ได้สักนางจะไปร่วมมือกับจักรพรรดิยมโลกทำไมกลับไปสวรรค์รอรับโทษยังดีเสียกว่า ซ่งหมางฟังออกทันทีร่างชายหนุ่มที่พูดคือเสียงของเหลียนเยเวียเซียน ส่วนร่างจี้รุ่ยเฟิงคือเสียงของปีหยวนซิงจวิน เทพเจ้าทั้งเก้ากำลังจะลงมาสู่โลกจริง สายตาซ่งหมางมืดครึ้มขึ้นเธอไม่เลือกเข้าไปในวิหารแต่กลับหมุนตัววิ่งหนี เหลียนเยเวียเซียนหัวเราะเย็นหนีคิดว่าจะหนีได้หรือกล้าทำลายสิ่งที่ข้าสร้างมาอย่างยากเย็นยังขโมยเซียนของข้าอีกข้าไม่มีวันปล่อยเจ้าไปมีเพียงยกทั้งร่างและสมบัติในบัญชีวิญญาณมาให้ข้าถึงจะยกโทษให้ ปีหยวนซิงจวินพูดเสียงแข็งร่างนี้จะยกให้เจ้าก็ได้แต่สมบัติในบัญชีวิญญาณแบ่งให้เจ้าคนเดียวไม่ได้พวกเราตกลงกันว่าจะแบ่งเท่าๆกัน เหลียนเยเวียเซียนได้ยินก็ไม่กล้าขัดเพราะปีหยวนซิงจวินแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาทั้งเก้าจึงกัดฟันตอบงั้นจับตัวนางมาก่อนแล้วค่อยว่ากัน เรื่องง่ายดาย ปีหยวนซิงจวินเพียงเหลือบมองตึกสูงนอกวิหารตึกใหญ่ตามเส้นทางที่ซ่งหมางหลบหนีก็พังถล่มลงพร้อมกัน ไปนำตัวนางกลับมา หุ่นเชิดมนุษย์ในวิหารได้รับคำสั่งต่างก็กรูกันออกมาไล่ตามซ่งหมาง เธอควบดาบเหินหลบเลี่ยงตึกที่พังถล่มและหลบการจู่โจมของหุ่นเชิดเหล่านั้น แต่เพราะพวกมันยังเป็นมนุษย์ให้ผียมราชในมือเธอไม่สามารถหยุดการเคลื่อนไหวของพวกมันได้ ซ่งหมางวิ่งไปบ่นไปเก้าตัวบ้าๆพากันร่วมมือแค่เพื่อจะล่าฉันมาเนี่ยนะเห็นฉันสำคัญไปหน่อยแล้วมั้ง โชคดีที่ดาบจินซีมีความเร็วสูงและยังช่วยพาเธอเลี่ยงสิ่งกีดขวางโดยอัตโนมัติทำให้ยังไม่มีสิ่งใดทำอันตรายเธอได้ แต่ในดันเจียนระดับวิหารนี้โทรศัพท์กระดาษไร้ผลเธอติดต่อไปถึงไปชี้ก็ไม่ได้ เทพเจ้าทั้งเก้ารวมตัวกันที่นี่แต่จินจือกลับไม่อยู่แบบนี้ฉันไม่มีทางทำพิธีได้ทั้งหมดในคราวเดียวหรือว่าฉันต้องยกสมบัติพวกนั้นให้พวกมันจริงๆจบตอน ตอนที่สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าตอนจบสองจินจือกลับมาแล้ว ซ่งหมางลังเลอยู่ไม่น้อยเงินวิญญาณที่สะสมมามหาศาลเธอยังไม่ได้ใช้ให้สะใจเลย เธอครุ่นคิดหาทางแก้แต่ไม่ว่าคิดยังไงก็หาหนทางที่ดีไม่ได้ต่อให้เธอใช้เหรียญเสือเรียกกองทัพผีล้านนายมาก็ไม่แน่ว่าจะรับมือเทพทั้งเก้าได้ยิ่งเบื้องหลังพวกมันยังมีจักรพรรดิยมโลกหน่วยเทพพระตรีเทพกลางวันก็ไม่กล้าออกหน้าเต็มตัวกองทัพนั้นอาจไม่ยอมมาด้วยซ้ำเสียงกึกก้องดังสนั่นเหนือศีรษะตึกสูงที่พังทลายเมื่อครู่กลับลอยขึ้นมาจากพื้นเหมือนมีมือยักษ์ที่มองไม่เห็นจับรวมกันเป็นภูเขาลอยกดลงมาหาเธอ ซ่งหมางคิดจะหนีเข้าปราสาทโบราณแต่พบว่าพื้นที่ถูกปิดผนึกใช้งานไม่ได้พลังเทพทั้งเก้ากดทับปิดกั้นทุกมิติ ไม่นานแสงทองเก้าสายพุ่งออกมาจากวิหารเผยเงาร่างเทพเจ้าเก้าต้นล้อมเธอไว้ตรงกลาง ปีหยวนซิงจวินหัวเราะเสียงดังเด็กน้อย เห็นแก่ครั้งก่อนที่เคยเจอกันข้าก็ไม่อยากลำบากใจนะแค่โอนเงินวิญญาณทั้งหมดในบัญชีธนาคารสวรรค์มาให้ข้าข้าจะปล่อยเจ้าไป เหลียนเยเวียเซียนแย้งทันทีไม่ใช่ว่าตกลงกันแล้วหรือว่าจะให้ร่างนางแก่ข้าสิงใช้ ปีหยวนซิงจวินทำให้รู้ไม่ชี้หันกลับมากดดันซ่งหมางคิดให้ดีนะเด็กน้อย ซ่งหมางยิ้มมุมปากให้ก็ให้ได้หรอก แต่ในบัญชีฉันเหลือแค่ห้าล้านล้านหยวนเองนะก่อนหน้านี้โอนไปให้จินซีฮ่องเต้ตั้งหนึ่งล้านล้านแล้ว อะไรนะให้จินซีฮ่องเต้ ไอ้หมอนั่นสลายไปแล้วจะเอาเงินไปทำไม ปีหยวนซิงจวินเจ็บใจสุดๆซ่งหมางสวนกลับทันทีงั้นเจ้าลองไปเอาคืนมาเองสิ ปีหยวนซิงจวินถึงกับพูดไม่ออก เทพตนอื่นๆต่างพากันบ่นแต่ถึงอย่างนั้นห้าล้านล้านก็ยังมหาศาลสำหรับพวกเขาที่แทบไม่มีเงินเลย ปีหยวนซิงจวินบอกเอาเถอะงั้นเจ้ามอบทั้งหมดให้ข้าข้าจะปล่อยเจ้าไปกับฉินหยาง ซ่งหมางตอบอย่างไม่สะทกสะท้านแต่ฉันมีข้อแม้ต้องพาฉินหยางออกไปด้วย เจ้าต่อรองไม่ได้หรอก งั้นก็ฆ่าฉันเลยสิซ่งหมางหัวเราะหรือไม่ฉันก็จะแลกเงินทั้งหมดออกมาโปรยทิ้งให้พวกเจ้าทั้งเก้าแย่งกันเอง เทพทั้งเก้าชะงักปีหยวนซิงจวินแทบคลั่งเขาต้องการครอบครองคนเดียว ซ่งหมางถอดเสื้อคลุมออกแซงทำถ้าจะแลกเงินออกมาโปรยเทพทั้งหลายรีบร้อนห้ามปีหยวนซิงจวินจำใจยอมรับข้อเสนอให้เธอแลกเป็นบัตรดำส่งมาแทน ซ่งหมางทำทีส่งให้ หนึ่งพัน ล้านล้านจากนั้นอีก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านล้านรวม สองพันห้าร้อย ล้านแล้วจึงถูกพลังเทพลักษ์ออกมานอกเขตหมอกพร้อมเสียงสาปแช่งของเทพตนอื่น ไม่นานฉินหยางก็ปรากฏตัวให้เราออกมาได้ยังไงผ่านด่านแล้วเหรอ ซ่งหมางเพ้อเจ้อสินี่ฉันใช้เงินซื้อทางออกมาเลยนะ ทั้งคู่ยังไม่ทันหายใจหมอกสีเทาก็ยื่นมือยักษ์ออกมาเรียกร้องส่วนที่เหลือ ซ่งหมางเพิ่งจะยื่นบัตรดำอีกใบออกไปทันใดนั้นมีมือชายหนุ่มนิ้วเรียวยาวมาวางทับไว้พร้อมเสียงเย็นเยียบดังขึ้น เงินที่ข้าให้เจ้าเจ้ากล้าเอามาใช้แบบนี้หรือ ซ่งหมางหันไปเห็นร่างของเซี่ยจินจือค่อยๆปรากฏขึ้น จินจือเจ้า ยังไม่ทันพูดจบเขาก็สะบัดพลังปราณผีฟาดใส่มือหมอกจนสลายไปสิ้นจ้องเธอเขม็งของที่ข้าให้ห้ามยกให้ใคร ซ่งหมางไม่ได้ให้จริงๆนะของที่ให้ไปเป็นเงินของฉันเอง เซี่ยจินจือไม่สนใจถามหาทันทีแล้วของขวัญที่ข้าให้เล่า ซ่งหมางรีบหยิบกล่องไม้ออกมาเปิดไม่ได้สักทีนายไม่ให้กุญแจมานี่นะข้างในมันคืออะไร เซี่ยจินจือถอนหายใจกุญแจก็คือสมุดชะตาชีวิตที่มีแต่เจ้าเท่านั้นที่ถืออยู่ ซ่งหมางนี่มันพูดไม่ชัดเองชัดๆเธอเอาสมุดชะตาชีวิตออกมากล่องไม้จึงเปิดออกเผยให้เห็นตราประทับหยกดำเก้าอสรพิษตราประทับของจอมยมโลกเอง ซ่งหมางตะลึงจนหายใจติดขัดนี่มันตราผีของจอมยมโลก เซี่ยจินจือพูดอย่างไม่ใส่ใจข้าไปติดอยู่ในนรกสิบแปดชั้นแค่เพื่อของชิ้นนี้ที่นั่นกับข้าไม่ได้หรอก ซ่งหมางรีบถามงั้นฉันมอบมันให้จินซีฮ่องเต้ได้ไหม ตามใจเจ้าของไม่สำคัญอะไรนัก ทันทีที่เธอวางตราลงบนดาบจินซีเสียงฮ่องเต้ดังก้องออกมาพลังจักรพรรดิทองคำฉีกอากาศเปิดมิติออกเห็นเสาศักดิ์สิทธิ์ห้าต้นล่ามร่างห้าจักรพรรดิมนุษย์เอาไว้ จักรพรรดิทั้งห้าเบิกตาขึ้นแววตาเปี่ยมด้วยไฟสงคราม เราทั้งหลายทุ่มเลือดเนื้อสร้างแผ่นดินมาวันนี้กลับถูกเทพจอมเหยียบย่ำถึงเวลาแล้วที่เราจะคืนความสงบสุขให้โลกมนุษย์ ข้าพเจ้าพร้อมไปแล้ว ยมโลกกล้าเอาเปรียบมนุษย์เกินไปแล้วข้าพเจ้าก็จะไป โลกมนุษย์จะยอมให้ใครมาข่มเหงไม่ได้ งั้นเรามาท้าทายสวรรค์กันเลย เสียงคำรามของจักรพรรดิผสานกันก้องสะท้อนฟ้าดิน สงครามเทพกับมนุษย์กำลังจะเปิดฉากขึ้น จบเรื่อง